การ ประพฤติปฏิบัติที่เป็นไป เพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือ แห่งชรามรณะ นะเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งชาติ เพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งภพ ก็ไล่สายปฏิจจะขึ้นไป นะ บุคคลที่ทำอย่างนี้ก็ชื่อว่า ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ จริงๆทุกขณะเนี่ยเราจะยืนเดินนั่งนอนก็ตาม เราก็ ให้มีการ ปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือ นะแห่งภพชาติชรามรณะเนี่ยอยู่เรื่อยๆ อย่างเมื่อกี้เรานั่งเพื่อละความเพลิน นะ ไม่ให้จิตเนี่ยผูกกับอารมณ์ไป จิตผูกกับอารมณ์ก็คือตัวชาติ นะจิตไป รับรู้อารมณ์ นะก็คือภพ ที่พระศาสดาบอกว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันที่เป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันที่เป็นที่เข้าไปซ่องเสพ นะ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้นะ สังขาร ดังนั้นขันธ์ห้าเนี่ยอาศัยวิญญาณเข้าไป ตั้งอาศัย ในรูปบ้างในเวทนาบ้างในสัญญาบ้างในสังขารบ้าง ไปดูที่พระองค์ตรัสว่า อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเนี่ย อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจ นะเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกขุนั้น ดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคน ปกติเราก็อยู่กับลมหายใจใช่ไหม แล้ว อารมเนอารมณะเนี่ย นะอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยก็เกิดขึ้นนะเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้าง แต่สิ่งเหล่านี้ก็ดับไปได้เร็ว นะเพราะฉะนั้นอารมณ์ที่เกิดขึ้นมามีทั้งพอใจและไม่พอใจ อารมณ์อันเป็นที่น่าชอบใจ ไม่เป็นที่น่าชอบใจนะ อันบังเกิดขึ้นแล้ว นะเดิมเราตั้งอยู่ตรงนี้ แต่มันไปเกิดขึ้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อีก3ที่นะ ซึ่งมีทั้งชอบใจและไม่น่าชอบใจ แต่มันก็ดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคน อุเบกขาก็ยังคงเหลืออยู่ นะ นั้นการตั้งอยู่กับ ลมหายใจเฉยๆนะ ตรงนี้ก็ เป็นอุเบกขาเฉยๆนะไม่ได้ ยินดียินร้ายไม่ได้พอใจไม่พอใจอะไร นะ เราก็ตั้งอยู่เฉยๆตรงนี้นะ ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ นะ เกิดขึ้นมาอีกแล้วก็ดับไปได้เร็วดุจกระพริบตา เกิดมาอีกปุ๊บก็กระพริบตาเกิดมาปุ๊บก็กระพริบตากลับมา ก็จริงๆก็ทำแค่นี้ก็ได้นะ เวลามันไปตั้งอยู่ใน อารมณ์ใดอารมณ์นั้นก็เป็นภพ ก็ผูกไว้สักพักหนึ่ง ก็เป็นชาติเอากลับมา ชาติก็ดับ ชาติดับภพก็ดับ กลับไปกลับมาอย่างนี้ ขณะที่เพลินเห็นเกิด ละความเพลินเห็นดับเห็นนะ พอเพลินปุ๊บเห็นอารมณ์เกิดขึ้น พอละความเพลินปุ๊บเห็นอารมณ์ดับไป นะ อุเบกขายังคงเหลืออยู่ นะจิตก็ตั้งอยู่ให้เหลือภพน้อยที่สุด เหลือภพเดียว เหลือภพเดียวตรงนี้ นี่เวลาไป มันก็ไม่ได้วิ่งไปละ มันก็อาศัยดับ ที่เคยรู้ตรงนี้ดับ แล้วก็จะไปรู้ตัวใหม่ การไปรู้ตัวใหม่วิญญาณจะไปตั้งที่ใหม่ก็เหมือนแสงส่องไปหาฉากอีก ก็ยึดตั้งแต่มโน แล้วก็ เป็นวิญญาณนะ ไปสัมผัสกับธรรมังนะเกิดวิญญาณรู้แจ้ง นะ พอรู้แจ้งปุ๊บ ผูกกับอารมณ์ ที่สุดก็ดับ นะ ดับ ก็อยู่ที่ว่า จะเอากลับมาตรงนี้ หรือไปต่อ นะ ไปต่อก็ไปเพลินต่อลืมเสาเขื่อนเสาหลัก ถ้ากลับมาก็กลับมาอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก ก็อยู่ตรงไหน นะ ที่มันถูกต้องตรงนี้ถูกต้องตรงนี้ ไม่เอา นะ ก็รีบละไป ละให้เร็ว นะ นั้นที่ตั้งของวิญญาณสี่ธาตุก็มีแค่นี้ นะเป็นที่ตั้งของวิญญาณวิญญาณฐิติ นะ ดังนั้นมันไปตั้งที่ไหนเราก็รีบทิ้ง กลับมาตั้งไว้ที่เดียว นะ แต่ถ้าโยมอยู่กับ สัญญาที่เป็น ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน ถ้ากะโยมก็ตั้งอยู่ใน สัญญาประเภทหนึ่งสัญญาอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสัญญาอย่างหนึ่งดับไปเวลา เข้า สมาธิในระดับปฐมฌานทุติยฌานตติยฌาน หรือพระองค์ก็ตรัสเป็นสองนัยยะว่าอีกนัยยะหนึ่งก็คือกายคตาสติ ถ้าไปอยู่ใน มุมของ สัญญาถ้าหลุดจากนั้นไปก็ทิ้งแล้วก็กลับมาที่เดิม หลักการก็เป็นเช่นนี้อันนี้ก็ปฏิบัติเพื่อความ เบื่อในชาติเบื่อในภพ นะ อันนี้ก็ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่อีกเหมือนกัน นะ มันก็มารวมที่อานาปานสติหรือกายคตาสติ นะ เนี่ยถ้าเรา สรุปการประพฤติปฏิบัติได้ นะ ก็จะเห็นว่าไม่ได้ซับซ้อนอะไร เราก็เพียร พอเราเพียรให้วิญญาณมาตั้งอยู่ตรงนี้ มาตั้งอยู่ที่กาย ซึ่งลมหายใจเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เราจะตั้งอยู่ที่ลมหายใจหรือว่านั่งรู้ว่านั่ง ซึ่งตรงนี้เป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือเป็นกายคตาสติหรือเป็นอานาปานสติอันเดียวกันหมด